ข่าวแรกนะคะก็ต้องพาไปดูภารกิจนายกอิ๊งกันก่อนค่ะ วันนี้นะคะนายกอิ๊งก็ขึ้นเวทีกล่าวปาฐกถาพิเศษในหัวข้อ เชื่อมั่นประเทศไทย ในงานสัมมนามติชน Leadership Forum 2025 Trust Thailand ณ ศูนย์ประชุมแห่งชาติสิริกิติ์ค่ะ ช่วงนี้ไปชมคลิปบรรยากาศค่ะ
ตลอดปีที่ผ่านมานะคะประเทศไทยก็ได้เผชิญกับปัญหาแล้วก็ความท้าทายต่างๆมากมายค่ะไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเศรษฐกิจที่ยังไม่ค่อยดีนักเงินในระบบที่ไม่พอยังมีความฝืดเคืองอยู่มากค่ะแต่ด้วยความร่วมมือนะคะของทุกภาคส่วนค่ะทำให้เราได้เห็นสัญญาณอันดีมากๆนะคะก็คือปลายปีที่แล้วนะคะเราก็มีเศรษฐกิจมีตัวเลข GDP ของปี 67 ขยายตัวขึ้น 2.5% นะคะเร่งจากการขยายตัวเดิมที่วางไว้คือ 2% ตั้งแต่ปี 66 นั่นเองค่ะเห็นได้ว่านะคะการกระตุ้นเศรษฐกิจของรัฐบาลค่ะโดยเฉพาะการกระตุ้นให้ประชาชนมีการใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะส่งผลให้การบริโภคภายในประเทศเองก็ขยายตัวค่ะและที่สำคัญที่สุดที่เห็นได้ชัดเจนนะคะนั่นก็คือตัวเลขของนักท่องเที่ยวค่ะที่เพิ่มมากขึ้นเป็นประวัติการณ์นะคะก็เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นจากหลายๆภาคส่วนรวมกันค่ะแล้วก็แน่นอนว่าเกิดขึ้นตั้งแต่จากฟรีวีซ่าที่เราได้ประสานกับหลายๆประเทศเพื่อจะให้การท่องเที่ยวนั้นเป็นไปได้ง่ายมากขึ้นค่ะแล้วก็แน่นอนต้องมีเรื่องของความเชื่อมั่นความมั่นคงด้วยที่เข้ามาในประเทศไทยแล้วปลอดภัยนะคะแล้วก็ทำให้ดึงดูดนักท่องเที่ยวเพิ่มมากขึ้นจากทั่วโลกค่ะ สำหรับในปี 68 เองนะคะเราก็ตั้งเป้าหมายค่ะให้ GDP เติบโตขึ้นที่ 3% นะคะโดยที่มีแรงขับเคลื่อนที่สำคัญของการลงทุนของภาคเอกชนที่เพิ่มมากขึ้นด้วยนะคะรวมถึงการใช้จ่ายของประชาชนที่มีแนวโน้มที่จะฟื้นตัวดีขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะภาครัฐเองนะคะก็มีส่วนในการช่วยผลักดันเรื่องนี้ค่ะในการใช้งบลงทุนให้เกิดประโยชน์สูงสุดตัวดิฉันเองนะคะก็เรียกทุกภาคส่วนมาคุยกันว่างบต่างๆที่เราได้เนี่ยก็อยากให้เกิดการลงทุนให้เร็วที่สุดค่ะเพื่ออะไรคะอย่างเช่นการสร้างสะพานการลงทุนก่อสร้างต่างๆก็ทำให้เกิดการจ้างงานเงินในระบบก็จะเกิดการหมุนเวียนมากขึ้นประชาชนก็จะมีอาชีพมีการถูกจ้างงานเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นนี่ก็คือสิ่งที่จะทำให้เศรษฐกิจ หมุนเวียนด้วยค่ะเพราะฉะนั้นก็ต้องเร่งในเรื่องของการลงทุนของภาครัฐด้วยค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะตัวเลขที่ออกมานะคะการเอาตัวเลข GDP ของประเทศไทยนะคะเทียบกับประเทศต่างๆในอาเซียนก็คงได้พยายามได้เห็นข่าวกันบ้างแล้วนะคะ ก็มีตัวเลขที่ต่ำกว่าประเทศอื่นๆนะคะโดยทั้งนี้เนี่ยไม่ได้ มีการดูรายละเอียดในเรื่อง